เอ๊ะ
อะไร
ไม่ไปห้องน้ำไง
ไป ไป
ห้องน้ำอยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้
ไปถูกไหมเนี่ย
ประตู อันเนี้ย
เดี๋ยวเยี่ยวตรงเนี้ย
ไม่ยอมเที่ยวปวดบ้าเลยตอนเนี้ย
เข้าถูกไหมเนี่ย
โอ้วันนึง
อืม เดี๋ยวเยี่ยวใส่ชั้นหนังสือตัวเองนะ
ไม่เยี่ยวเยี่ยวนะ
เอ้ย หนังสือเปียกไหม
เยี่ยวไม่เยี่ยว
เออ เล่นบีบีได้ไหมเนี่ย
เล่นได้เลย
เล่นได้ คุยกับใครอยู่อ่ะ
เฮ้ย
<laughs>
โอ้ย
เปิดไฟยังห้องน้ำอ่ะ
เฮ้ยเปิดแล้ว
หนักหนัก การแย่
มันมืดแต่มาเปิดไฟหน่อย
เอาไหนว่าเปิดแล้วไง
เปิดหน่อย
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เออดีมาก
สว่างยัง
ไม่วางเปิดดิ
ใครมาส่งเนี่ย ไม่น่ามาถึงเองได้
ใครมาส่งอ่ะ
เพื่อนนะส่ง
นั่นไง
เฮ้ยเยี่ยวใส่อ่างล้างหน้าทำไม
ไม่เยี่ยวเยี่ยวไปแล้วเยี่ยวเอาเยี่ยวเลย